ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ผมพบกับผมวรชาติ FC นะครับจะพาชม Ford Everest Titanium 3.2 นะครับ ก็พาตอนนี้มาติดตั้งเรื่องท่อของ HKS เดี๋ยวจะพาทุกท่านฟังเสียงนะครับ นี่นะครับท่อ HKS นะครับนี่นะฮะนี่นะครับเราเปลี่ยนเป็นปลายคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงการสตาร์ทกัน เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงของ HKS นะครับ นี่นะครับเสียง feel ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับยังไม่เร่งเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ทุกท่านฟังนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็หนึ่งนะครับเรื่องเสียงนะครับ มาตรฐานมอกนะครับผ่านถูกต้อง แล้วก็การเร่งเครื่องนะครับเดี๋ยวฟังภาพรวมไกลๆนิดนึงนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ฟังเบาๆอีกทีครับ นี่ครับก็จะแบบว่าเสียง smooth นะครับ ก็ฝากคลิปของวรชาติ FC นะครับ Ford Everest Titanium ครับท่อ HKS นะครับ สวยมากนะครับ ตรงนี้ก็ปลายนี่ในที่มืดก็ถือว่าสวยดีนะครับ ทุกท่านครับ ก็เป็นท่อ ปลายสวยๆนะครับ งดงามนะครับ โอเคนะครับ เงียบนะครับวิ่งในรถนี่เงียบมากนะครับ ข้างนอกก็มีเสียงหอบสวยๆนะครับเพราะๆนะครับนี่ก็เป็น Ford 3.2 นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ รีวิวในคลิปนี้นะครับ งดงามมากนะครับ เร่งให้ฟังอีกทีครับดูที่ท่อครับปลายท่ออีกนิดนึงนะฮะ ไปที่ปลายท่อฟังเสียงนิดนึงนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ